สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำ MG แสงอารีรังสิตนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงนะคะยินดีต้อนรับพี่เอกับพี่อุสวัสดีค่ะพี่เอน้ำขออนุญาตถามนิดนึงว่าเหตุผลในการเลือกซื้อรถ MG4 คันนี้ค่ะพี่
ก็ตอนนี้ MG ทำราคาได้ คุ้มค่าแล้วก็ดีที่สุดถ้าเทียบกับสเปคที่ให้มานะแล้ว
สเปคที่ให้มาค่ะ
ครับแล้วก็อันดับต่อไปเรื่องของสถานที่ตั้งของ ศูนย์บริการเนี่ยก็มีครบครันแล้วก็เรื่องของการสวิตหลังการขาย
ค่ะ service ด้วย
ก็ ครบ ก็ดูแล้วก็เลยตัดสินใจเป็นองค์ประกอบนี้ก็ส่วนหนึ่งเลยเพราะว่ารถนี่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่และเรื่องบริการด้วย
ครบเลย ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องที่สามก็เรื่องของเซลล์
ค่ะ
ในการที่บริการเกี่ยวกับหลังการขายในการจัดซื้อหรืออะไรต่างๆก็ถือว่าเยี่ยม
จิกจิก
อ่า
<laughs> พี่เอบอกว่า
ก็ถือว่า
จิกเยอะไปหน่อยใจอ่อนเลย
ก็โดยรวมก็เลยตัดสินใจที่จะมาเป็น MG
<laughs> ค่ะ ลูกค้ากันอ่าฮะ
ลูกค้ากันครับผมครับ
เห็นพี่เอบอกว่าคันนี้พี่เอบอกพี่เอเปิดอู่นะ
ใช่ครับ
อู่ตรงไหนคะพี่เอเดี๋ยวแหมให้เพื่อนๆที่ใช้บริการ
อ๋อก็ตอนนี้เปิดขายยางรถยนต์อยู่ที่รังสิตคลอง2นะครับผม
ค่ะ ชื่อร้าน
ก็ ชื่อร้านยางราคาถูกโอตานิ
โอตานิแน่นอนเลย
ยางรถไฟฟ้ายางรถยนต์เราก็เปิดมาปีนี้ปีที่10แล้วเราก็เลยปีหน้าเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านรถยนต์
อ่า ฮะ
เราก็เลยคิดว่า อันนี้คันนี้จะเป็นตัวเริ่มระหว่างการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยตัดสินใจซื้อแล้วก็เพื่อที่จะ ปรับเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าครับผม
แน่นอนนะฮะบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะเจออู่ที่ซ่อมรถไฟฟ้าที่ดังที่สุดในปทุมธานีแน่
ยินดีให้บริการ
ต้อง นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าถ้าสนใจในเรื่องของยางไฟฟ้ารถไฟฟ้าบอกโอ้โหแพงไม่ได้แพงนะใช่ไหมพี่ที่หมูถามพี่อะ
ใช่ครับก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทครับก็
ใช่ไหม
จับต้องได้ง่าย
little bit a little more นะฮะต้องขอขอบคุณพี่เอมากเลยนะมั่นใจได้เลยว่าพี่เอเอารถคันนี้ไปนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการที่พี่เอจะไปศึกษาในการทำซ่อมรถไฟฟ้าดังที่สุดในปทุมธานีและทั่วไทยแน่นอนขอบคุณมากค่ะพบกับน้ำที่
ใช่
MG แสงอารีรังสิตค่ะ 0879991449 สวัสดีค่ะ